และนี่คือผลลัพธ์ทันทีหลังจากที่ได้รับการแก้ไขฟิลเลอร์ถุงใต้ตาเสร็จแล้วหนึ่งข้าง จะเห็นได้ว่าถุงใต้ตาฝั่งขวา ถูกเก็บเรียบเนียน สีคล้ำของใต้ตาก็ดูจางลง และหมอเกรซได้ทำการแก้ไขถุง malar mound จะเห็นได้ว่าผิวหนังตรงบริเวณนี้ถูกเติมเต็มและตึงขึ้นเมื่อเทียบกันกับฝั่งซ้ายที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และด้วยเทคนิคของหมอเกรซที่ Mudan Pavilion Wellness Center ได้ทำการแก้ไขไปจนถึงชั้นกระดูก พยุงเอ็นยึดใต้ตาให้กลับไปสู่ที่เดิมจึงทำให้ถุงใต้ตาดูเรียบเนียนขึ้น และมีการแก้ไขตรงบริเวณ midface จึงทำให้เส้นของ malar mound นั้นถูกเก็บไปอย่างเรียบเนียนค่ะ ที่ Mudan Pavilion Wellness Center ให้ความสำคัญในการดูดีในทุกมิติ ไม่ว่าจะมองมิติตรง มองขึ้น มองไปทางฝั่งขวา ลองยิ้ม จะเห็นได้ว่าถุงใต้ตาถูกเก็บละเอียดเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติในฝั่งขวาอย่างแท้จริงค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ทันทีหลังจากที่ได้แก้ไขฟิลเลอร์ถุงใต้ตาเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ คุณอาก่อนที่จะมาพบคุณหมอเกรซนะคะ ก็ได้ทำการไปปรึกษาหลายที่เลยค่ะ เขาบอกว่าถุงใต้ตาเนี่ยจะต้องมีการผ่าตัดเท่านั้นถึงจะหาย แต่ว่าพอมาเจอหมอเกรซหมอเกรซบอกว่ายังไงนะคะ คุณอา
หมอเกรซบอกว่าสามารถแก้ปัญหาถุงใต้ตาด้วยฟิลเลอร์ได้ ผมฟังครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อืมค่ะ
นะครับแต่ก็อยากจะทดลองดูว่ามันสามารถทำได้จริงหรือไม่
ค่ะ
สุดท้ายก็ทำนะครับ แล้วก็มันก็เป็นไปตามที่ผมต้องการจริงๆ สามารถทำได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เป็นคนปกติได้เลย ไม่ต้องไปนอนพักฟื้นอะไร
<laughs> ไม่ต้องนอนพักฟื้นเหมาะแก่คนที่แบบว่าต้องออกงานทุกวันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่แล้วก็แทบดูไม่ออกเลยว่าเราไปทำอะไรมาครับ
โอเคไม่ ใช่ค่ะเพราะมันดูเนียนและดูธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
ครับ
ใครที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาและไม่ต้องการผ่าตัดและไม่อยากพักฟื้น สามารถมาปรึกษาหมอเกรซได้ที่ Mudan Pavilion Wellness Center นะคะ
ครับยืนยันเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ฮะ